ร้านเบเกอรี่เล็กๆ ที่ดูอบอุ่นแต่มีบรรยากาศเครียดๆ เจ้าของร้านกำลังนั่งกุมขมับอยู่หน้าเครื่องคิดเลขบนโต๊ะมีบิลค่าวัตถุดิบและค่าเช่าร้านกองอยู่ ทันใดนั้นมีชายหนุ่มในชุดสูทดูภูมิฐานเหมือนนักธุรกิจ เดินเข้ามาในร้านมองเห็นเจ้าของร้านด้วยสีหน้ากังวลแล้วเขาจึงเดินเข้าไปหา คุณเจ้าของร้านดูเหมือนมีเรื่องไม่สบายใจนะครับ ก็อย่างที่เห็นเข้าออเดอร์เยอะขึ้นแต่เงินสดในมือไม่พอจะซื้อวัตถุดิบเพิ่มเลยจะทำยังไงดี อย่าเพิ่งกังวลครับนี่เป็นเรื่องปกติของธุรกิจที่กำลังเติบโต แต่เรามีทางออกชายหนุ่มยื่นมือออกไปเหมือนกำลังจะแนะนำอะไรบางอย่าง เคยไหมครับ ธุรกิจกำลังไปได้ดีแต่จู่ๆก็เกิดปัญหาเงินขาดมือขึ้นมา อาจจะเพราะลูกค้าจ่ายช้าหรือค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ การจัดหาเงินทุนระยะสั้น ทางออกที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณไปต่อได้อย่างมั่นคง พูดง่ายๆ ก็คือการระดมเงินทุนที่ต้องใช้ในระยะเวลาสั้นๆ โดยทั่วไปไม่เกิน 1 ปี ส่วนใหญ่จะใช้เพื่อเพิ่มสภาพคล่องในการดำเนินงานประจำวันเช่นจ่ายค่าวัตถุดิบ ค่าจ้างพนักงานหรือค่าเช่าต่างๆ ซึ่งแตกต่างจากการกู้เงินระยะยาวที่ใช้เพื่อลงทุนขนาดใหญ่ ทางเลือกหลัก 3 วิธี วิธีแรกที่ทุกคนคุ้นเคยคือสินเชื่อระยะสั้นจากสถาบันการเงินเป็นเงินก้อนที่คุณสามารถนำไปใช้จ่ายได้ทันที เหมาะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเงินจำนวนมากเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเช่นซื้อวัตถุดิบเข้าสต็อกก่อนฤดูการขาย ข้อดีได้เงินก้อนใหญ่ มีกำหนดชำระคืนชัดเจน แต่ก็มีข้อเสียหลักๆ คือขั้นตอนการอนุมัติอาจจะใช้เวลาและต้องมีประวัติเครดิตที่ดี วิธีที่ 2 คือวงเงินเบิกเกินบัญชีเป็นวงเงินที่ธนาคารให้คนสามารถเบิกเงินเกินจากยอดเงินคงเหลือในบัญชีได้เหมาะกับช่วงที่เงินขาดมือเพียงชั่วคราว ข้อดีมีความยืดหยุ่นสูงใช้ได้ตามต้องการแต่ต้องระวังเรื่องดอกเบี้ยนะครับ เพราะดอกเบี้ยมักจะสูงกว่าสินเชื่อปกติ และหากใช้นานเกินไป อาจทำให้ธุรกิจมีปัญหาในระยะยาวได้ วิธีสุดท้ายคือการขายลดบัญชีลูกหนี้หรือ factoring สำหรับธุรกิจที่ขายสินค้าแบบให้เครดิตการค้าแต่ต้องการเงินสดมาหมุนเวียน คุณสามารถขายบิลที่ลูกค้าค้างจ่ายให้แก่บริษัท factoring เพื่อแลกกับเงินสดมาใช้ก่อนได้ ข้อดีคือได้เงินเร็วและสามารถลดภาระการเก็บหนี้ได้ดี แต่ก็มีค่าธรรมเนียมนะครับ ซึ่งจะทำให้ได้เงินไม่เต็มจำนวนที่ต้องการ ไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดครับ แต่มีวิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับธุรกิจของคุณ ในการจะเลือกใช้วิธีไหนขึ้น ซึ่งจะขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่คุณต้องการ และระยะเวลาที่จะใช้คืน และต้นทุนที่คุณยอมรับได้ ลองพิจารณาปัจจัยเหล่านี้ดูนะครับ เพื่อให้คุณเลือกเครื่องมือทางการเงินที่เหมาะกับสถานการณ์ของธุรกิจคุณที่สุด การบริหารจัดการเงินทุนระยะสั้นที่ดีจะช่วยให้ธุรกิจของคุณแข็งแกร่ง และสามารถรับมือกับทุกวิกฤตได้